สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ประจำปัก หลังของเดือน เอ่อกรกฎาคมนะคะ มาดูกัน ขอไพ่พลังงานของชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ขอไพ่พลังงานของชาวราศีกันลัคนากัน ไพ่พลังงานของชาวราศีกันลัคนากันค่ะ Nine of Cups อืมไพ่พลังงานออกซ้ำๆกันหลายราศีเหมือนกันนะเนี่ย พลังงานของเก้าถ้วยนะคะ นี่นะ เป็นพลังงานของธาตุน้ำด้วย คุณ มันเก้าถ้วยเนี่ยเป็นภาวะของความมั่นใจนะ เป็นความมั่นใจอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ปัจจุบันเนี้ยคุณมั่นใจ คุณสามารถ control มันได้หรือว่าคุณรู้สึกว่าคุณพอใจกับสิ่งที่มันเป็นกับทุกวันนี้ คุณไม่อยากให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลง แต่ลึกๆคุณอ่อนไหว ถ้าเกิดวันนึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ค่ะ คุณเป็นยังไงบ้างคะชาวราศีกันลัคนากัน โอ้สองถ้วย Two of Cups นะคะ ความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ปัจจุบันนี้มันลงตัวนะ มันไปในทิศทางที่ดีนะคะ มันมีพลังงาน Ace of Wands มันมีการสื่อสารอะไรบางอย่างที่เข้าใจกันมากขึ้น นะคะ แต่ก็มีการสื่อสารอะไรบางอย่างที่อาจจะขัดแย้งกัน แต่ว่าสุดท้ายก็ลงตัวและไปด้วยกันได้นะคะ มันมีแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันมีเรื่องราวอุปสรรคจากสถานการณ์รอบตัว เข้ามาเป็นอุปสรรคทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณมีปัญหากันอยู่ตลอดเลย นะคะ แต่เหมือนกับว่า ทั้งคุณและเขาเนี่ยยังพอใจกับการมีกันและกันอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้ นะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องงานเข้ามานะคะ เรื่องงานนะคะ เรื่องความเครียด นะคะ อืม เป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คุณจะต้องฝ่าฟัน ทั้งปัญหาส่วนตัวของคุณและปัญหาแวดล้อมต่างๆนะคะ อืม อือฮึ ความสัมพันธ์เลยอาจจะไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ แต่มันแฝงด้วยความสุข ความรู้สึกอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นภายในจิตใจเอง อือฮึ คือมันอาจจะมีแค่ประโยคบางประโยคเท่านั้น เล็กๆ แต่ทำให้พวกคุณรู้สึกมีความสุขที่จะไปกันต่อได้นะคะ อันนี้ขอพูดถึงเรื่องของสถานการณ์ของคนเก่าแฟนเก่าของคุณนะคะ ในบางท่านบางคนชาวราศีกันลัคนากัน เอ่อ หกถ้วยนะคะ คนเก่าของคุณอาจจะมีการได้ข่าวได้ข่าวจากของคุณนะ อืม เขาได้ยินข่าวข่าวอะไรของคุณนะคะ และอาจจะมีการเป็นห่วงเป็นใย หรือมีการช่วยเหลืออะไรกันอยู่ ลับๆ โดยที่เขาคนนั้นอาจจะไม่แสดงตัวอะไรนะคะ อืม เขาไม่กล้าที่จะแสดงตัวอะไรกับการที่เขาจะช่วยเหลือคุณน่ะ เพราะว่าเขากลัวว่าคุณจะไม่รับความปรารถนานั้นจากเขา นะคะ อืม หรือเขาอาจจะมีการมาถามไถ่ข่าวข่าวจากเพื่อนฝูงของคุณก็ได้ ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหมนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ คนคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์บ้าง Five of Pentacles แล้วก็ The Lover มันให้คุยกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน อือฮึ แป้งรู้สึกว่าคนคนนี้มีไพ่ Seven of Wands ด้วยค่ะ ไพ่ออกมาบอกว่า เขาระมัดระวังตัว เขารักคุณก็จริง แต่เขาระมัดระวังตัวในความสัมพันธ์นี้ เขาพยายามใช้เหตุและผลกับความสัมพันธ์นี้ในการเดินไปทุกๆก้าวกับคุณ ไม่ใช้ความเพ้อฝัน ไม่ใช้ความคาดหวังมาตัดสินความสัมพันธ์นี้ นะคะ ใช้เหตุผลล้วนๆ ใช้การกระทำของคุณเป็นการตัดสินความสัมพันธ์ไปในแต่ละวัน ถ้าวันนี้คุณดีก็คือว่าแปลว่าคุณรัก แต่ถ้าวันไหนคุณไม่ดีก็แปลว่าคุณคงไม่รัก คุณคงไม่คิดอะไร ประมาณนี้ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ อืม อือฮึ มันมีความปรารถนาอะไรบางอย่างในใจที่เขาอยากให้คุณทำให้ แต่เขาจะ แต่เขาไม่อยากพูดออกมา เพราะเขากลัวคำตอบกับสิ่งที่คุณบอกเขา มันจะทำให้เขาเจ็บอ่ะ อือฮึ อ่ะ อันนี้ในบางคนบางท่านนะคะ อือฮึ Three of Cups อีกใบหนึ่ง เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไม่ toxic หรอก อยากให้เป็นความสุขนะคะ เขาอยากได้ความรู้สึกดีๆจากคุณ อืม อยากได้ความรู้สึกดีๆจากคุณ อยากได้คำพูดดีๆ อือฮึ Three of Cups เป็นเรื่องของปาร์ตี้ หรือว่าการพบปะสังสรรค์ อาจจะต้องการให้ ให้เอ่อ ได้ ได้ ได้พูดได้คุย เอ่อ ได้พบปะสังสรรค์ก็ได้นะคะ ใบนี้นะ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูค่ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ลัคนากัน หนึ่งไม้เท้า ถ้าชาวราศีกันย์ลัคนากัน คุณกับคู่รักคู่ครองของคุณ มีเหตุที่จะต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกัน ในเรื่องของหน้าที่การงาน เนี่ย มันจะเกิดขึ้น มันจะมีเรื่องการเรื่องงานที่จะต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกัน นะคะ อือฮึ เนี่ย ได้พูดคุยได้พบปะกันคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะ ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น มีเรื่องของงานเข้ามา อือฮึ The Hierophant มันถ้าคุยชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ อืม มันมีเรื่องเกี่ยวกับการงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยกัน ได้ทำงานด้วยกันนะคะ หรือว่าอาจจะมีการไปทำบุญก็ได้นะคะ ถ้าไม่ทำบุญก็มีงานบุญงานอะไรที่ทำร่วมกันน่ะ เออ นะคะ ก็เลยทำให้ต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกัน อือฮึ ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีทะเลาะนะ ไม่ได้มีทะเลาะอะไรเลยนะคะ ไม่ได้มีทะเลาะอะไรเท่าไหร่ นะคะ อือฮึ อืม อาจจะมีเรื่องของความรู้สึกอะ มีนะที่ไม่พอใจกัน แต่ว่าเก็บไว้ในใจก่อน แล้วก็ คือต่างคนต่างมีสปิริต ต้องใช้คำนี้ มีเรื่องงอนนะ แต่เก็บไว้ในใจก่อน แล้วมาจัดการกับสถานการณ์ที่มันอยู่ตรงหน้าก่อน คุณไม่เอาอารมณ์เป็นใหญ่ เอาเรื่องงานเป็นใหญ่ เอาเรื่อง ธุระเป็นใหญ่ก่อน เอาเรื่อง ผลกระทบที่คุณเจอ หรือผลกระทบที่เขาเจอ คือเอาเหตุผลเป็นหลัก ต้องใช้คำนี้ดีกว่านะคะ อืม ขออีกใบสุดท้ายหน่อย สถานการณ์นี้จะเป็นยังไงต่อ Strength โอเค แปลว่าจะมีเหตุการณ์ที่ ไม่ค่อยสู้ดีนะเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเกิดทางฝั่งคุณและฝั่งเขา นะคะ อือฮึ มันเป็นเหตุการณ์ที่ที่ต้องช่วยกันแก้ไขอ่ะ อืม เป็นเรื่องของความเครียดการเจ็บป่วยก็ได้นะ อันนี้ในบางท่านบางคนนะคะ เรื่องการเงินก็ได้เนี่ย ดูก่อนมีเรื่องอะไรอีกไหม อืม อือฮึ มัน มันได้ปลอบใจกันอ่ะ มันได้ปลอบใจกันช่วยเหลือกันอ่ะนะคะ เนี่ย นะ โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ประมาณนี้ อ่ะ การงานของชาวราศีกันลัคนากันค่ะ อืม คุณน่าจะได้ทำงานที่คุณไม่อยากทำอ่ะนะคะ คุณจะได้ทำงานในงานที่คุณไม่อยากทำอ่ะ เหมือนถูกจองจำในงานที่คุณไม่อยากทำ แต่คุณต้องทำมัน นะคะ อือฮึ คนที่ตกงานมีเกณฑ์ได้งานหรือไม่ จะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะ เรื่องงานมีคนบอก บอก บอกวิธีการหาเงินให้กับคุณ มีงานอะไรต่างๆให้คุณเริ่มทำงานใหม่ๆ ประมาณนี้นะคะ อืม อ่ะ การเงินกันบ้างของชาวราศีกันลัคนากันค่ะ The Star อือฮึ Four Wands คุณจะเริ่มมีเงินเข้ามามากเยอะแยะ เข้ามาไม่ ไม่ ไม่เยอะแยะ แต่หมายถึงว่า เอ่อ อาจจะเป็นเงินที่เป็น second job job ที่สอง job ที่สาม อะไรอย่างเงี้ย เป็น second job อะนะคะ คือ เอ่อ เป็นเงินพิเศษเข้ามานะคะ จัดการ เป็นเงินที่เข้ามาช่วยจัดการ รายรายจ่าย รายรับรายจ่ายในชีวิตของคุณได้ ประมาณนี้ โชคไม่มีค่ะ เงินที่เข้ามาส่วนใหญ่จากงานทั้งนั้นเลย นะคะ อืม ใครที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ มีเกณฑ์จะขายคอนโดหรือขายบ้านขายที่จะมีเกณฑ์ขายได้อยู่นะ อือฮึ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ดูคนโสดชาวราศีกันลัคนากันกันบ้าง Three of Swords ไม่สามดาบยังเสียใจอยู่เรื่องความรักความสัมพันธ์อยู่เลย แต่คุณจะมีเพื่อนเข้ามาคุย เป็นเพื่อนนะ ไม่ใช่คนรัก เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนเข้ามาคุย เข้ามาปลอบใจคุณ ทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ เป็นเพื่อน สถานะไม่ชัดเจนล่ะ อืม ความสัมพันธ์นี้ยังยังมีความสุขดีอยู่ ยังเป็นการพัฒนาไปแบบเรื่อยๆ แบบระมัดระวังมากๆ มีเกณฑ์การที่เขาอาจจะพาคุณไปรู้จักครอบครัวเขาหรือเขา หรือคุณพาเขาไปรู้จักครอบครัว หรือมีเหตุบังเอิญที่ได้รู้จักคนสนิทของกันและกัน หรือเขาอาจจะพาคุณไปรู้จักเพื่อนเขาก็ได้ หรือเขาอาจ หรือคุณเองก็พาเขาไปรู้จักเพื่อนของคุณประมาณนี้ มันทำให้ความสัมพันธ์มันแน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะ คนมีคู่ชาวราศีกันลัคนากันค่ะ หนึ่งดาบ หนึ่งดาบเนี่ย Ten of Pentacles The Sun อ๋อโอเค The Sun คนมีคู่ ถ้าคุณคบ คบกันคุยกันแบบ ไม่กดดันซึ่งกันและกัน ความ ความสัมพันธ์ของคุณคือมันจะไม่มีอะไรกดดัน มันจะไปกันแบบเรื่อยๆ The Sun เป็นความที่แบบ เป็นความสุข เป็นความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้ มันจะ มันจะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งในเรื่องของสถานการณ์มันจะดีมากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง นะคะ แต่ในบางท่านบางคนนะคะ คุณอาจจะทะเลาะกันเรื่องการเงินนิดนึงนะคะ อันนี้ในบางท่านบางคนนะคะ ก็ต้องระวังใจเย็นนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีกันลัคนากันใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างหรือว่า เอ่อ คิว อาร์ code นะคะ ได้เลยนะจ๊ะ ก็เอาโทรศัพท์มาเจาะที่ คิว อาร์ code ได้เลยนะคะ ถ้าใครดูผ่านโน้ตบุ๊กหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคทุกคน โชคดีนะ สวัสดีค่ะ